แต่เราคงเคยได้ยินอยู่แล้วนะฮะในทางวิทยุการแสดงของพุ่มพวงนี้ค่อนข้างที่จะลงทุนใช่ไหมในเรื่องของเสื้อผ้า
ค่ะ คือคนอื่นยังไงไม่ทราบแต่ส่วนตัวหนูเองนะคะเพราะว่า หนูเกิดมาจากจุดนี้แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยจะต้องบอกว่า คือ ตั้งใจมาตั้งแต่ตอนแรกเรื่องการแต่งตัวนะคะแล้วก็ คิดว่าเราจะเป็นลูกทุ่งคนแรกที่จะพยายามพัฒนา เพราะว่าเขาบอกลูกทุ่งเชย
การ ซึ่งมันไม่ใช่แล้วในยุคปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้ว
ก็ยังพอมีอยู่
นะฮะ
นะคะในยุคปัจจุบันแต่ส่วนตัวเพิ่งคิดว่าคงไม่มี เพราะว่าพยายามปรับตัว
ลงทุนในการ ตัดเย็บเสื้อผ้าในเดือนหนึ่งประมาณสักเท่าไหร่ฮะของคุณพึ่งนะ
ส่วนตัวนะคะ ก็แล้วแต่ช่วงเดือน <laughs> ช่วงเดือนค่ะเพราะว่า
อ้าวมันเกี่ยวอะไรกันตรงไหนฮะ
อย่างพฤศจิกานี่เป็นเดือนงานลอยกระทงงานอะไรงานเทศกาลเป็นงานประจำปีซึ่งเราค่อนข้างจะมีรายได้เยอะ นะคะพฤศจิกาธันวามกรากุมภาแต่ที่แน่ๆเลยรู้สึกจะเป็นมกรากุมภา ที่จะค่อนข้างมากหน่อยเพราะเป็นงานตรุษจีนอะไรเงี้ยซึ่งงานเราเยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ไปบุ๊กเล่นเองซึ่งเจ้าภาพติดต่อไป รายได้ก็ค่อนข้างจะมากหน่อยแล้วก็งานเนี่ยก็ จะเป็น สถานที่ที่จังหวัดหรืออะไรที่มันดีๆหน่อยซึ่งเราสามารถที่ตัดเสื้อผ้าสวยๆขึ้นไปร้องให้คนจังหวัดนั้นเขาได้ดูอะไรเงี้ย
มีอยู่ชุดหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ชุดนี้นะฮะบอกว่า
น้ำหอมณชาลิติค่ะ เป็นน้ำหอมที่เสริมพลังอำนาจให้กับตัวของเราเองด้วย
โปรของเราวันนี้
เซตนี้เลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 1,998 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็เหรียญนะสาริกามหาเศรษฐีเหรียญนี้นะคะ เฉพาะคนที่เอาน้ำหอมไปเท่านั้น ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้นะคะ โดยการกดดอกจัน 764 ดอกจัน 77 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ รอรับสายจากระบบอัตโนมัติแจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจน หลังจากนั้นสินค้าจะส่งไปถึงคุณที่บ้าน สามารถจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
และทุกการสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชมเราจะมีของแถมพิเศษจากหมอปลายมอบให้อีกต่างหากครับ
สามารถติดต่อได้นะคะทาง LINE @ณชา10ค่ะ
มีอยู่ชุดหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ชุดนี้นะฮะบอกว่า มีอะไรพิเศษอยู่ตรงนี้บ้างฮะคุณพึ่ง
ก็ เพชรที่ปักอะค่ะ
นะฮะ
ราคาเม็ดละ3 บาท
ในนี้มีอยู่กี่เม็ดฮะ
2,700 เม็ด
2,700 เม็ดเม็ดละ3 บาทประมาณสักเท่าไหร่
ไม่บอกค่ะ
สามเอาตีว่า 3,000 3 3 9เฉพาะนี่มัน 2,000 กว่า
2,000 กว่าเม็ด
3 2,000 กว่า
6-7 พันกว่า
7,000 กว่าเฉพาะเพชร
ค่ะ
ซึ่งเป็นเพชรแน่นอนนะครับเป็นของปลอมอะไรใช่ไหม
ค่ะเป็นของปลอม
แต่ว่าเม็ดละ3 บาท
ค่ะ
เบ็ดเสร็จชุดนี้จะตกเป็นเรือนหมื่น
เฉพาะเสื้อตัวเดียวค่ะหมื่นกว่าบาทตัวนี้
นี่คือการลงทุนของพุ่มพวงสำหรับการแสดงบนเวทีซึ่ง
<laughs>
น้ำห หอมณชาลิติค่ะ เป็นน้ำหอมที่เสริมพลังอำนาจให้กับตัวของเราเองด้วย
โปรของเราวันนี้
เซตนี้เลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 1,998 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็เหรียญนะสาริกามหาเศรษฐีเหรียญนี้นะคะ เฉพาะคนที่เอาน้ำหอมไปเท่านั้น ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้นะคะ โดยการกดดอกจัน 764 ดอกจัน 77 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ รอรับสายจากระบบอัตโนมัติแจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจน หลังจากนั้นสินค้าจะส่งไปถึงคุณที่บ้าน สามารถจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
และทุกการสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชมเราจะมีของแถมพิเศษจากหมอปลายมอบให้อีกต่างหากครับ
สามารถติดต่อได้นะคะทาง LINE @ณชา10ค่ะ
นี่คือการลงทุนของพุ่มพวงสำหรับการแสดงบนเวทีซึ่งเชื่อแน่ว่าคงจะ
<laughs>
ไม่ทราบเวลาไปแล้วเก็บค่าบัตรประมาณเท่าไหร่ครับบัตรผ่านประตู
ค่าบัตรผ่านประตูเหรอคะ
ฮะ
ใส่เสื้อหมื่นกว่าบาท
ฮะ
20 บาทค่ะ
ค่าบัตรผ่านประตูเนี่ยนะ
ค่ะ
20 บาทเท่านั้นเอง
ก็เห็นบอกว่าอย่างเช่นแบบสตริงหรืออะไรทั่วๆไปเขาก็จะขายบัตรกันแพงหน่อยแต่ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรเหมือนกันลูกทุ่งนี่แบบ20
ฮะ
บาทบางทียังมาต่อเลยบอกแพงไป
<chuckles> อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเห็นใจสภาพเศรษฐกิจบ้างนะครับนะ
ค่ะ ก็เข้าใจค่ะแต่ว่าบางครั้งนี่แบบ ว่ามันเป็นอะไรที่แบบดูเราทั้งคณะนี่4 ชั่วโมงแต่เสียเงินเพียง20
อ่า
บาทว่าบางทีมันก็ไม่ยุติธรรมนะฮะมันไม่ยุติธรรมเลยที่พวกเราจะต้องเล่นแล้วก็
ไม่ <chuckles>
รถเรา10 กว่าคันชาวคณะเรา100 กว่าคนใช่ไหมฮะขบวนการพอขนย้ายออกไปปั๊บเนี่ยจะต้องมีค่าน้ำมันแล้ว
อ่า อืม
10,000
น้ำหอมณชาลิติค่ะ เป็นน้ำหอมที่เสริมพลังอำนาจให้กับตัวของเราเองด้วย
โปรของเราวันนี้
เซตนี้เลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 1,998 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็เหรียญนะสาริกามหาเศรษฐีเหรียญนี้นะคะ เฉพาะคนที่เอาน้ำหอมไปเท่านั้น ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้นะคะ โดยการกดดอกจัน 764 ดอกจัน 77 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ รอรับสายจากระบบอัตโนมัติแจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจน หลังจากนั้นสินค้าจะส่งไปถึงคุณที่บ้าน สามารถจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
และทุกการสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชมเราจะมีของแถมพิเศษจากหมอปลายมอบให้อีกต่างหากครับ
สามารถติดต่อได้นะคะทาง LINE @ณชา10ค่ะ